เอามาให้ก็จิ้มก่อนเออให้ก็จิ้มก่อนได้เลยนี่น้ำบวงขึ้นมาได้เลย เอาไปเปิดเปิดนี่นอจะมา
โลละ สามโลสามสามโลร้อยสามโลร้อย
สามโลร้อยละปลาเราคาดกุ้งตัวเดียว
สามโลร้อยสามโลร้อย
สามโลร้อยมาซื้อไป
โลละสี่สิบ
จ้า
โลละสี่สิบ
บางในไปบุซื้อไปแล้วค่ะสามโลหกโลเก้า
อ๋อสามโล
ซื้อไปฝาก
สามโลร้อย สามโลร้อย
เธอไปวัดกิ๊กเลย
สามโลร้อย ห้อยแครงห้อยแครง
นะคะหอยแครงก็สามโลร้อยค่ะ
เออห้อยแครง
ค่ะหอยแครง น้องนี่คนอย่างตัวนี้มี
นี่พง พงพุงแดงพง ปลาพงพุงแดง
น่าซื้อไปแกงที่จ้าน่าน่าจะไปแกงเปลี่ยนนะ ถ้าหวานมันน่าร้อย อาต้อยเขาจะมันกันได้ไหม อ๋อตรงนี้ตรงนี้
อ๋ออาจารย์มาจากไหน อาจารย์อาจารย์
เก้า
อ๋อที่เก้า
กับข้าวค่ะ
ครับอาจารย์ อาจารย์โรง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 เรียนบ้านราปูครับ โรงเรียนบ้านราปู ปลาสืบปลาสืบปลาสืบปลา
ใจ มันกินกันไม่ดูเดี๋ยวนี้ โทษค่ะโทษโทษ
อะไรนะ
สตอสตอ แกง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  สแกนเป๋าตังสแกนเป๋าตัง คนละครึ่งอ่ะไหนวะคนละครึ่ง คนละครึ่ง
ไปแล้วเนาะ
คนละครึ่งอ่ะ ครับครับ
ไม่เห็นมองมองเข้าแล้วไหม เออโอเค
คนละครึ่งบริการคนละครึ่ง ผักผักสดผักสด มะนาว มะนาว มะเขือ มะนาวมะเขือ เอาบริการคนละครึ่งของตังของตัง ผักผลไม้ผลไม้ ส้มส้มโอทับทิม สยามทับทิมสยามแปดสิบบาท สายน้ำผึ้ง ห้าสิบบาท กับตลาดชุมชน โคกวากครับ ตลาดชุมชน ตลาดชุมชนสี่แยกเขาฝากครับ
ไม่ป้ามาแต่ตั้งใจไปเลย นึกได้นึกได้เลย
ผลไม้สดผลไม้สด ผลไม้สดเงาะเงาะโรงเรียนสามสิบห้า มัน กิมลง ครึ่งโลครึ่งโลหกสิบอ่าสแกนบริการสแกนคนละครึ่งคนละครึ่ง
ทำวิดีโออีกแล
ผักผลไม้ผักผลผลไม้เอา
้ว เราลืมเคยเลยนะ
เอา
ไม่สวยเลยนี่ผมดูแต่ยุ่งยิ่งยุ่งเหยิงนี่
สว สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ตลาดสี่แยกตลาดสี่
ตอนนี้ตลาดนัดสี่แยกนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
วันนี้ของขายของขายดี
ผักผลไม้
ขายผัก
เลย
ทุเรียน
ขายผลไม้
ทุเรียนทุเรียน
มีทุเรียนด้วย มีผลไม้หลากหลายค่ะ อ่ายันไม่ได้ไหมคะ
วันนี้วันนี้
วันนี้วันอะไร
วันนี้ ใจเป่าตังค์เลยวะ ใจคนละครึ่ง
โอ้ยใช้ไปหมด